จับจุดซื้อตอนราคาต่ำก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปเพื่อสร้างกำไร เป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้ครับ แต่ในสถานการณ์จริงเนี่ยไปซื้อหุ้นทีไรก็ได้ของแพงตลอด จากที่จะได้ซื้อตอนราคาต่ำไปซื้อของแพงมาแทนแล้วก็ทำกำไรไม่ได้ สุดท้ายก็ขาดทุนครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์วิธีลับในการจับจุดซื้อตอนราคาต่ำสุดๆของหุ้นก่อนที่จะวิ่งขึ้นไป สามารถช่วยนักลงทุนซื้อหุ้นตอนราคาต่ำได้แบบมั่นใจ และมีโอกาสทำกำไรสูงครับ อยากซื้อหุ้นตอนราคาต่ำสุดๆ ต้องใช้เทคนิคนี้เลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง แล้วมาฟังเทคนิคนี้กันครับ สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับ ผมจะมาพูดในเรื่องของการที่เราซื้อหุ้นราคาต่ำสุดๆเลยเนี่ย ต้องใช้เทคนิคนี้เลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักการ ผมต้องแจ้งข่าวดีให้กับนักลงทุนทุกคนทราบก่อน ตอนนี้ทางช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นของเรานะครับ มีการเปิดช่องทาง Membership หรือช่องทางสำหรับแฟนตัวยงโดยเฉพาะ โดยจะมีการอัปเดตคลิปที่ไม่ได้เผยแพร่สู่สาธารณะอัพลงไป ไม่ว่าจะเป็นคลิปเทคนิคในการอ่านกราฟ คลิปวิเคราะห์หุ้นทำการบ้าน หรือการสแกนหุ้นออกมาให้กับแฟนตัวยงของทางช่องฟัง ก็สามารถที่จะฟังได้เฉพาะคนที่เป็นแฟนตัวยงของทางช่องเท่านั้นครับ และตอนนี้เราก็มีเนื้อหาใหม่สุดพิเศษอัพลงไปด้วย นั่นก็คือในเรื่องของการรวมวิธีแก้พอร์ตติดดอย ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม part ด้วยกัน part แรกผมอัพลงไปแล้วทุกคนสามารถฟังได้ แต่อีก สอง part ที่เหลือผมจะอัพลงเฉพาะแฟนตัวยงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ประสงค์จะเป็นแฟนตัวยงช่อง YouTube เม่าเม่าเล่นหุ้น ก็สามารถกดสมัครผ่านหน้าโฮมเพจได้เลย คลิกตรงปุ่มจอยข้างๆปุ่ม Subscribe รายละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อ ซื้อหุ้นราคาต่ำสุดๆ ต้องใช้เทคนิคนี้ครับ เทคนิคอะไรครับที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ยซื้อหุ้นตอนราคาต่ำสุดๆได้ ราคาต่ำสุดๆที่ว่าครับก็จะเป็นช่วงที่หุ้นลงมาเยอะๆแล้วครับ แล้วก็ไม่ลงต่อละ มีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไป เราสามารถจับจังหวะได้ยังไง ถ้าในความเป็นจริงเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าเป็นเรื่องยากถูกไหมครับ ซึ่งถามว่ายากไหมจริงๆก็ยากนั่นแหละ แต่จะมีเทคนิคบางเทคนิคครับที่สามารถเอามาช่วยจับจังหวะลักษณะนี้ได้ ซึ่งเทคนิคในคลิปนี้ก็สามารถนำมาช่วยได้เช่นเดียวกัน เราสามารถหาจุดต่ำสุดของแต่ละช่วงเวลาได้ ก็คือช่วงนี้ตรงนี้ต่ำสุดละ แล้วก็พอจะวิเคราะห์ได้ แล้วก็หาจุดเข้าซื้อเพื่อทำกำไรก่อนที่หุ้นจะเด้งกลับขึ้นไปได้นั่นเองครับ หาจุดต่ำสุดของช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนที่หุ้นจะดีดตัวกลับขึ้นไป เทคนิคนี้ผมจะใช้ indicator อย่าง obv มาช่วยยืนยันครับ obv ครับก็คือ Indicator on Balance Volume นั่นเอง เป็น indicator ที่วิเคราะห์มาจากปริมาณการซื้อขายของหุ้นหรือตัว volume นั่นเองครับ เขาจะมีเส้นค่าเฉลี่ยสองเส้นเนาะ ก็จะมีตัวเส้น obv นี่คือเส้นหลัก ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่ผมเอามาให้ดูก็จะเป็นเส้น เอ obv ครับ หรือเส้น average on balance volume ก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยของเขา ซึ่งคนที่ใช้ indicator ตัวนี้เนี่ย เวลาเปิดขึ้นมาเนาะ มักจะเห็นแค่เส้น obv แค่เส้นเดียว แต่เทคนิคที่ผมใช้ผมจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยเขามาช่วยดูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีเส้นค่าเฉลี่ยสามารถตั้งค่าขึ้นมาได้ ผมตั้งค่าเส้นค่าเฉลี่ยของเขาอยู่ที่ สามสิบ วัน เป็นเส้นค่าเฉลี่ย สามสิบ วันครับ ตั้งขึ้นมาเป็นเส้น average on balance volume หรือ เอ obv ได้เลย นี่ก็จะเป็นเทคนิคที่ผมจะเอามาใช้คู่กับในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ย มาสังเกตกันก่อนว่า หุ้นที่เขาลงมาครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นจุดสิ้นสุดการลง เป็นจุดต่ำสุดๆละ รู้ยากถูกไหม เพราะฉะนั้นลองมาฟังเทคนิคในการจับจุดต่ำสุดๆกันครับ เทคนิคนี้ครับเป็นวิธีดูหุ้นวิ่งลงถึงจุดต่ำสุดๆเลย วิธีในการดูก็ง่ายมากๆ เงื่อนไขในการดูครับ หุ้นต้องเป็นแนวโน้มขาลงหรือทิศทางขาลงมาก่อน อันนี้แน่นอนอยู่ละ เราจะหาจุดต่ำเนาะ หุ้นก็ต้องร่วงลงมาก่อน แล้วเรามาดูภาพตัวอย่างครับ หุ้นร่วงลงมาครับ ร่วงร่วงลงมายาวๆเลยนะ แล้วผมก็ mark หมายเลขแท่งเทียนไว้ด้วย เป็นแท่งปัจจุบันหมายเลขสอง แท่งก่อนหน้าหมายเลขหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจเทคนิคนี้ง่ายๆ และลองดูเงื่อนไขที่สองกัน จุดต่ำของแท่งแดงหมายเลขหนึ่งครับ ต้องต่ำกว่าสองวันก่อน แสดงว่าไอตอนที่หุ้นลงมาเนี่ย เราจะเจอแท่งแดงสองแท่งครับ โดยแท่งแดงแท่งก่อนหน้าเนี่ย จุดต่ำของเขาต้องต่ำกว่าสองวันก่อนหน้า นี่คือเงื่อนไขที่สองครับ และเงื่อนไขถัดมา ขนาดของแท่งแดงหมายเลขสองหรือแท่งแดงแท่งปัจจุบันเนี่ย ต้องมีขนาดเป็นสองเท่าของแท่งแดงหมายเลขหนึ่ง เอาง่ายๆครับ ต้องเป็นแท่งที่มีขนาดเกินเท่าตัว หรือประมาณสองเท่าขึ้นไปของแท่งแดงก่อนหน้า แค่นี้เอง ครบแล้วครับ แล้วก็พอจะรู้แล้วครับว่าแท่งแดงแท่งนี้แหละ คือจุดสิ้นสุดการลง นี่เป็น pattern อย่างหนึ่งนะครับ ในการวิเคราะห์จุดสิ้นสุดการลงของหุ้น เจอแท่งแดงลักษณะนี้พอจะรู้แล้วครับว่าหุ้นเริ่มมีโอกาสหยุดลง และเป็นจุดต่ำสุดในช่วงบริเวณนั้นละ เราก็สามารถจับจังหวะหุ้นก่อนที่เขาจะดีดตัวกลับขึ้นไปได้ เราก็หาจุดเข้าซื้อสร้างกำไรได้นั่นเองครับ นี่เป็น pattern ในการหาจุดที่วิ่งลงไปต่ำสุดๆนะครับ ผมย้ำอีกรอบ เป็นหุ้นที่ลงมาก่อน เจอแท่งแดงสองแท่งครับ แท่งปัจจุบันเป็นแท่งแดงยาวมากๆ ยาวกว่าแท่งก่อนหน้าสองเท่าครับ เป็นอย่างน้อย แล้วแท่งแดงก่อนหน้าเนี่ยราคาต่ำสุดของเขาต้องต่ำกว่าสองวันก่อนหน้า แค่นั้นเองครับ เราก็ได้จุดสิ้นสุดการลงมาละ ก็คือแท่งแดงยาวๆแท่งปัจจุบันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะเอา pattern นี้มาใช้จริงเนี่ยใช้ยังไง ตอนนี้เรารู้จักจุดสิ้นสุดการลงแล้วนะ เพราะฉะนั้นครับลองมาดูสูตรจับจุดต่ำสุดกันก่อน เมื่อกี้เป็นจุดสิ้นสุดการลงครับ แต่เป็นแค่ pattern เท่านั้น เขาอาจจะเข้า pattern แต่หุ้นลงต่อก็มีเหมือนกันครับ เรื่องธรรมดาเลย ไม่มี pattern ไหนแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม pattern ในการขึ้นลงไม่มี pattern ไหนที่แบบต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอด เพราะฉะนั้นเราลองมาดูสูตรจับจุดต่ำสุดกันครับ เพื่อเพิ่มความแม่นยำให้กับ pattern เมื่อกี้นี้ ง่ายๆครับ ในช่วงแนวโน้มขาลงเนี่ย เราจะเจอจุดสิ้นสุดการลง ก็คือเข้า pattern เมื่อกี้นี้ครับ เจอแท่งแดงยาวๆแบบเมื่อกี้นี้ แล้วหลังจากนั้นครับ ช่วงนั้นเนี่ย เส้นค่าเฉลี่ยของ obv หรือเส้น เอ obv ที่ผมเอามาดูควบคู่กันเนี่ย เริ่มที่จะหยุดลง ก็คือเริ่มหยุดชี้ลง แต่เขาเริ่มที่จะชี้เป็นแนวนอน หรือว่าเริ่มชี้ขึ้นนั่นเอง เราก็สามารถ confirm จุดต่ำได้เลยครับ และสามารถพิจารณาเข้าไปซื้อหุ้นตัวนั้นได้ ง่ายๆแค่นี้เลย แต่ทุกคนต้องดูจุดสิ้นสุดการลงจากข้อแรกให้เป็นแค่นั้นเองครับ ดูจุดสิ้นสุดการลงเป็นปุ๊บ เจอจุดสิ้นสุดการลงละ เอา เอ obv เนี่ยมาช่วยยืนยัน ถ้า เอ obv ยังชี้ลงอยู่นะครับ แสดงว่า pattern จุดสิ้นสุดการลงตอนแรกเนี่ย อาจจะมีโอกาสลงต่อได้อีก แต่ถ้า เอ obv เริ่มหยุดชี้ลงละ เริ่มชี้เป็นแนวนอน เริ่มเริ่มชี้ขึ้นละ เราก็ confirm จุดต่ำได้และเข้าไปซื้อหุ้นได้นั่นเอง และในทางกลับกันครับ ถ้าหุ้นยังไม่วิ่งอีกเนี่ย ราคายังลงต่อเกินสักประมาณสามแท่ง เรา cut loss หุ้นตัวนั้นทิ้งไปได้ ถ้าซื้อไปแล้วนะ ก็ cut หุ้นทิ้งไปได้ นี่แหละครับ คือสูตรจับจุดต่ำสุด เดี๋ยวผมลองพาไปดูกราฟตัวอย่างกันว่าไอ้สูตรจับจุดต่ำสุดเนี่ยใช้จริงใช้ยังไง ผมยกตัวอย่างเป็นหุ้นไตเติลครับ ที ไอ ที แอล อี หุ้นวิ่งลงมาลึกๆถูกไหม ในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่เห็นอนาคตหรอก เราไม่เห็นว่าเขาหยุดลงแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไป ในความเป็นจริงหุ้นลงมาถึงแท่งนี้ถามว่าคนกล้าซื้อไหม ก็คงไม่กล้าถูกไหมครับ เพราะว่าหุ้นยังมีโอกาสลงต่อสูงเลย ลงมายาวขนาดนี้จะลงต่อก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เราสามารถเอาแท่งเทียนพวกนี้แหละ มาจับจุดต่ำสุดได้ เห็นแท่งแดงยาวๆอย่างนี้นะ โดยเฉพาะแท่งแดงแท่งปัจจุบันอย่างแท่งนี้เนี่ย เป็นแท่งยาวๆ เราก็หาจุดต่ำสุดได้เลยครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่า แท่งแดงก่อนหน้า จุดต่ำสุดเขาเป็นยังไงบ้าง ต่ำกว่าสองวันก่อนหน้าถูกไหมครับของสองวันก่อนหน้าประมาณนี้นะครับ แท่งแดงก่อนหน้าต่ำกว่า จุดต่ำสุดเขาต่ำกว่าสองวันก่อนหน้า แล้วไอ้แท่งแดงปัจจุบันเนี่ยมีขนาดเป็นสองเท่าของแท่งแดงก่อนหน้า อันนี้เกินสองเท่าแน่นอนครับ แดงยาวขนาดนี้ เพราะฉะนั้นแท่งแดงแท่งนี้ครับ เราเจอละ เป็นจุดสิ้นสุดการลงนั่นเอง เราเจอจุดสิ้นสุดการลงละ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะสิ้นสุดการลงจริงๆ เขาอาจจะลงต่ออีกก็ได้นี่ pattern นี้อาจจะไม่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ถูกต้องครับ เราก็เลยเอา indicator อย่างอื่นมาช่วยยืนยัน และในคลิปนี้ผมก็จะเอา obv มาช่วยยืนยัน และยืนยันจากตัวเส้น เอ obv หรือเส้นค่าเฉลี่ยนั่นเองครับ ลองดูด้านล่าง ตัวเส้นค่าเฉลี่ยคือเส้นสีฟ้าอ่อนนะ เราจะเห็นได้เลยครับว่าเริ่มชี้เป็นแนวนอนละ จากที่ตอนที่เขาล่วงลงมาเนี่ย เขาชี้ลง ปกติตอนที่หุ้นร่วงนะครับ เส้น เอ obv ชี้ลงอยู่แล้ว แต่ตอนเจอจุดสิ้นสุดการลงครับ เส้น เอ obv หรือเส้นค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ย เริ่มจะหยุดชี้ลง ก็คือเริ่มชี้เป็นแนวนอนละ หรือในหุ้นบางตัวถ้าชี้เป็นขาขึ้น ก็นั่นแหละครับ เราสามารถ confirm ได้เลยว่าจุดสิ้นสุดการลงที่เราเห็นเนี่ย มีโอกาสหยุดลงสูงมากละ หุ้นมีโอกาสดีดตัวหรือเด้งกลับขึ้นไปได้นั่นเอง แล้วก็สามารถเข้าไปหาจุดเข้าซื้อได้ ง่ายๆแค่นี้เองครับ และในทางกลับกันเนาะ อย่างที่ผมบอก ถ้าไปซื้อแล้วหุ้นไม่วิ่งเนี่ย เจอจุดสิ้นสุดการลงแล้ว ถ้าราคาหุ้นยังลงต่ออีกสักประมาณสามแท่ง เราก็ไม่ต้องดู pattern นี้แล้วครับ หุ้นมีโอกาสยังลงต่อสูงอยู่ แค่นั้นเองครับ หรือถ้าซื้อไปแล้วนะครับ หลุดลงไปเกินสามแท่ง เราก็ cut loss ไปเลย แค่นี้เอง เนี่ยครับ จุดสิ้นสุดการลงนะ ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดการลงของช่วงบริเวณนี้ ตอนที่เขาดีดตัวขึ้นไปครับ ร่วงลงมาอีกเนี่ย ถามว่าหาจุดต่ำสุดยังไงอีก ก็เหมือนเดิมครับ เห็นแท่งแดงยาวๆแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ย เราก็ลองดูได้ว่าเข้า pattern จุดสิ้นสุดการลงหรือเปล่า แท่งแดงก่อนหน้าเป็นไงบ้าง แท่งแดงก่อนหน้าครับ จุดต่ำสุดเขาต่ำกว่าสองวันก่อนหน้าชัดเจนเลย เนี่ยครับ แล้วแท่งแดงปัจจุบันก็ยาวกว่า หรือว่ามีขนาดเป็นสองเท่าของแท่งแดงก่อนหน้าชัดเจนมาก เราก็พอจะรู้แล้วครับว่าไอ้แท่งแดงยาวๆที่มีขนาดเป็นสองเท่าของแท่งก่อนหน้าเนี่ย คือจุดสิ้นสุดการลง เราก็สามารถพิจารณาเข้าซื้อได้ เอ obv ด้านล่าง ชี้เป็นแนวนอน confirm ได้อย่างนี้ แล้วก็เข้าซื้อแค่นั้นเอง เป็นจุดต่ำสุดครับ ซื้อไปแล้วหุ้นไม่วิ่งอย่างที่ผมบอก ลงไปสักอีกสามแท่ง cut loss ทิ้ง ไม่หลุดไม่ลงไปเกินสามแท่งก็ไม่มีอะไรมาก อย่างตรงนี้นะครับ ลงมาประมาณแท่งเดียวก็กลับขึ้นไปได้ ก็ไม่ต้องมากังวลอะไรมาก หุ้นก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้มหรือดีดตัวกลับขึ้นไปนั่นเองครับ เทคนิคนี้นะเป็นเทคนิค confirm จุดต่ำสุดของหุ้น ตอนที่ลงมาเยอะๆ สามารถนำไปใช้ทำกำไรกันได้ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันอีกสักตัวหนึ่งครับ ผมยกตัวอย่างเป็นหุ้น เอส เอ็ม ที เอส เอ็ม ที ก็ร่วงลงมายาวๆ ถูกไหมร่วงลงมายาวๆครับ จะหาจุดต่ำสุดของหุ้นหายังไงครับ ก็ง่ายๆครับ เห็นแท่งแดงเมื่อไหร่เนาะ แล้วแท่งก่อนหน้าก็เป็นแท่งแดงเนี่ย ลองสังเกตแท่งแดงปัจจุบันดูว่ายาวหรือเปล่า ถ้ามีขนาดเป็นสองเท่าของแท่งแดงก่อนหน้าเนี่ย ลองเช็ค pattern ดูว่าเข้า pattern จุดต่ำสุดไหม แท่งแดงก่อนหน้าครับ จุดต่ำสุดของเขาต้องต่ำกว่า สองวันก่อนหน้า อันนี้คือถูกต้องครับ เข้าเงื่อนไข และแท่งแดงปัจจุบันก็มีขนาดเป็นสองเท่าอย่างน้อยของแท่งก่อนหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นแท่งนี้ครับก็เป็นแท่งจุดสิ้นสุดการลง และ เอ obv ด้านล่างก็เริ่มชี้เป็นแนวนอนแล้ว เริ่มหยุดลงแล้ว เราก็พอจะรู้ทิศทางแล้วครับ แล้ว เอ obv ตรงนี้เนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตดูนะ ไอตอนที่เขาร่วงลงมาเนี่ย เขาชี้ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเนี้ย เริ่มชี้ขึ้นเป็นแนวนอน แล้วก็ยิ่ง confirm ได้อีกครับว่า จุดตรงนี้เป็นจุดที่มีโอกาสหยุดลงสูงมาก และหุ้นมีโอกาสเด้งต่อ เราก็สามารถพิจารณาเข้าซื้อหุ้นได้ แค่นั้นเองครับ เราสามารถเอาจุดต่ำสุดของเขาเป็นแนวรับได้นะ ถ้าหลุดมาเกินสามแท่งอย่างที่ผมบอก cut หุ้นทิ้งไปเลยก็ได้ หรือในบางกรณีเนี่ยบางคนไม่อยากรอจนถึงสามแท่ง หลุดจุดต่ำสุดก็ cut ได้ แต่ว่าโอกาสที่เขาจะหลุดจุดต่ำสุดเนี่ยมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้อยู่ที่สามแท่ง ถ้าไม่เกินสามแท่งก็มีโอกาสวิ่งกลับขึ้นมา และกลับตัวได้อยู่ดี ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปหาจุดต่ำของหุ้นเล่นได้เลยนะครับ ซื้อหุ้นได้ในตอนต้นทุนที่ต่ำและมีโอกาสทำกำไรสูงด้วย แต่ต้องจำไว้เสมอนะครับว่าผิดทางถึงจุด cut loss เมื่อไหร่ก็ cut หุ้นทิ้งไป เล่นแบบมีวินัยครับ ใครที่เรียนแล้วมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์ครับ